พร้อมแล้วไปพี่น้อง
สำบายดี FC บ่าวทองนำเด้อนะฮะ มื้อนี้พาบ่าวทองมาเบิ่ง เปิดหูเปิดตาเบิ่งเนี่ย
แม่น
ตีตาเบิ่งคักๆ เลยบ่าวทองเนี่ย
แม่น
เจ้าเบิ่งนั่นน่ะบ่าวทองเนี่ย
เออ ถนน
เจ้าเบิ่งถนนน่ะ
ทางไปนา นี่
ทางไปนาเลยบ่
แม่น ทางไปนาแล้วเนี่ย
อ้าว พี่น้องเอ๋ยนะฮะ
ทางไปนาอีหลีนี่ล่ะ
เนี่ย บ่าวทอง เจ้าเห็นบ่เสาไฟฟ้านะ เสาไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ได้นะบ่าวทอง
โซลาร์เซลล์ แต่ว่าทางเลียบคลอง
พี่น้องเอ๋ย
ทางเลียบคลองอันนี้ไปนาอีหลีเด้อนี่
พุ้นนะ พุ้น อุดมสมบูรณ์พุ้นนะ เออ บ่าวทอง เจ้าเบิ่งติพุ้นนะ
ป๊าโถ
เจ้าเบิ่งน้ำนะบ่าวทองพุ้นนะ
พุ้น
เห็นบ่ เห็นบ่
ป๊า
เห็นบ่
โถ น้ำ
น้ำนั่นน่ะ
เออ
โอ้ย ประเทศไทยนะ เพิ่นถือได้ว่า เอาน้ำมาให้กับประชาชน และประชาชนก็ทำการเกษตร
แม่น
เจ้าเบิ่ง เจ้าสงสัยว่าเส้นขาวๆ นั่นแม่นหยังนะ สงสัยบ่นะ
ก็สงสัยอยู่ ไอ้เส้นขาวๆ นี่คือเส้นอีหยังวะ
เพิ่นบอกว่ากันหลับในว่าซั่น
กันหลับใน
โอ้ย
แต่ว่าทางไปนานี่นะ
โอ้ ว่าเพิ่นสิขับไวขนาดนั้นเลยบ่ บ่าวทอง
เออ ทางไปนานะนี่ เบิ่งเอานี่ มันบ่แม่นทางไปนาจังได๋พี่น้อง
นี่แหละ หลายๆ คนก็สงสัย รวมทั้งบ่าวโบก็สงสัยเด้ บ่าวทอง ทำไมประเทศไทยถึงเจริญ
แม่น
โอ้ บ่าวทองเอ๋ยนะฮะ
ทางไปนา ทางเลียบคลอง อย่างทางอย่างดีขนาดนี้เลย
โอ้โห
ป๊าโถ เบิ่ง
นี่แหละกาวาไน กาวาไน เสาไฟโซลาร์เซลล์
เสาไฟโซลาร์เซลล์
สิบ่ให้ว่าทางไปนาจังได๋ บ่าวทอง จะเบิ่งดิ
ป๊าโถ
ฮะ
ก็ทางไปนาตัวนี้
เจ้าสิว่าจังได๋ซั่น
เออ ก็ทางไปนา
เอามาเบิ่งนี่ มาเบิ่งนี่ ข้อยพาเบิ่งนี่ บ่าวทองนี่ ข้อยสิพาบ่าวทองมาเบิ่งนี่ เพิ่นสิมีชื่อป้ายโครงการนี่ องค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ขวางนะฮะ บ่าวทองครับ ซ่อมแซมถนนผิวลาดยางนะ คอนกรีต นี่เห็นบ่ ตามป้ายบอกทางนี่ เพิ่นเขียนเป็นภาษาไทย บ่าวโบอ่านบ่ค่อยเก่งเลยบ่าวทองเด้อ
แม่นแม่นแม่น คือกัน
เนี่ย นั่นแหละ เนี่ย ทุ่งนาจะเบิ่งนี่
นี่ทุ่งนา ทุ่งนานี่เนี่ย โอ้ เขาเกี่ยวเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไอ้
โอ้
ฟางเขาบ่ทันได้เก็บเนาะ
เอ้า ก็สิทางไปนาตัวซั่น
ก็ไปนา
โอ้ย จังได๋ล่ะพี่น้องเอ๋ยนะ นี่ เบิ่งติ เบิ่งติ เบิ่งเอาติ เบิ่งเอาติเนี่ย
น้ำก็อุดมสมบูรณ์
นี่แหละ น้ำก็ดี บ่าวทองเอ๋ยนะ ขนาด ย้อนความเอาใจใส่ของหน่วยงานเพิ่นเนี่ย นะ
ป๊าโถ
นี่แหละนะ ถ้าคนที่เพิ่นบ่มีสติปัญญานะ เพิ่นจะบอกว่าประเทศไทยบ่เจริญ
แม่น
นะ เพิ่นสิเบิ่งบ่ออกเด้ เพิ่นสิเบิ่งบ่ออกเด้ เพิ่นบอกว่าประเทศไทยไม่เจริญ บ่เจริญจังได๋ จะเบิ่งติเนี่ย
บ่เจริญจังได๋นี่ ทางไปนานี่ขนาดนี้นี่ เบิ่งเอานี่
คนที่บ่มีความรู้ คนที่บ่ได้เรียน คนที่จ้องแต่จับผิด คนที่จะแซะ จะคอยแต่จะว่า
แม่น
เอาตามาเบิ่งเนี่ย มาเบิ่งนี่ มาเบิ่งนี่พี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่เบิ่งนี่ ทางไปนาของเมืองไทย เอา บ่าวโบจะพาบ่าวทองเข้าไปเบิ่งว่าทางเส้นนี้เพิ่นจะไปสุดฮอดไสไปฮอดไสบ่าวทอง
แม่น มันจะไปทะลุฮอดไส
โอ้ย ข้อยสิย่างลงไปเบิ่งก่อนนะบ่าวทอง
ไป ไป ไป
ข้อยย่างลงไปเบิ่งบ่พี่น้องเอ้ย อ๋อ ขออนุญาตจักหน่อยเด้อบ่าวทองเด้อ
ไป
โอ้โห มาเหลียวไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยนะ อ๋อ พู้นน่ะ บ่าวทอง
บ่พัฒนาจั่งใดนี่ ให้เบิ่งเอานี่
โอ้
ขนาดทางไปนายังขนาดนี้ บ่พัฒนาจั่งใดผู้ใดว่าบ่พัฒนา
โอ้ย บ่พัฒนาจั่งใด ซึ่งจะบอกให้เลยว่าประเทศไทยนี่บ่าวทองนะ เพิ่นพัฒนาแล้วเพิ่นก็รวยนะฮะ
แม่น
มีเงินมาสร้าง เพราะว่าเพิ่นเอาเงินจากภาษีของประชาชน บ้านเพิ่นมีคนหลาย เศรษฐกิจดี เพิ่นก็มีภาษีหลายในการมา นี่สะท้อนกลับมา จะเบิ่งว่าที่บ่าวทอง
แม่น
นี่คือผลสะท้อนกลับมาของภาษีประชาชน ทำให้ประชาชน เจ้าเบิ่งเนี่ย เนี่ย
มีกิน มีใช้ มีเงิน มีทอง
โอ้ย
ถนนหนทางก็ดี เศรษฐกิจก็ดี นี่พัฒนาบ้านเมือง
บ่าวลาวอวยประเทศไทยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เจ้าเบิ่งนี่แหละบ่าวทอง
ป้า เอ้ย ข้างหน้า ข้างหน้ามันคอนกรีตบ่ข้างหน้านี่
เพิ่นเฮ็ดเป็นเหมือนรอยต่อเด้บ่าวทองอาจจะคนละหน่วยงานเด้บ่าวทอง
แม่น รอยต่อ เออ
และยังมีอีกอย่างหนึ่งข้อยสิพาเจ้าไปเบิ่งบ่าวทอง เจ้าเบิ่งเนี่ย ถนนเพิ่นน่ะ เพิ่นจะบอกว่า ให้รถจักขนาดใดขนาดใด
แม่น
แล่นได้เด้ เพิ่นสิมีป้ายห้ามนี่
ป้ายห้าม ประกาศ ป้ายบอกประกาศ
นี่จากผู้อำนวยการทางหลวงท้องถิ่นนี่ เห็นบ่ เพิ่นจะมีรถ 9,500 กิโลกรัม รถสองเพลาสี่ล้อ เห็นบ่
แม่น
นี่เพิ่นจะมี เห็นบ่เนี่ย เจ้าเบิ่งนี่แหละเนี่ย
เออ
สัญลักษณ์นี่บ่าวทองนี่ เจ้าเบิ่งเนี่ย เนี่ย สัญลักษณ์รถเนี่ย
เออ
เนี่ย
รถหนัก เนี่ย รถหนัก เนี่ย ห้าม
เพิ่นกำหนดเด้ ห้ามผ่าน ห้ามใช้ยานพาหนะที่มีน้ำหนัก
เออ
บรรทุกนะฮะ หรือนะฮะ น้ำหนักเพลาเกินกว่าที่กำหนด เพิ่นว่า เห็นบ่นะนี่
แม่น
นี่ ปานนั้นพุ้นเด้บ่าวทอง
ป๊าดโธ่ มีการกำหนด
โอ้ย
ให้รถเข้ามาผ่าน
มา เพราะว่าถ้ารถหนักผ่าน เพิ่นก็เฮ็ดแค่เพื่อชาวนาการเกษตร เพื่อประชาชนเพิ่น ถ้าหลายกว่านี้ เพื่ออุตสาหกรรมใหญ่ๆ รถเพิ่นก็แล่นไปแล้ว มันอาจจะทำให้ถนนเสียหาย
ทางทรุด ถนนเสียหาย
อ๋อ นี่แหละบ่าวทอง สะท้อนให้เห็นเด้บ่าวทอง
เออ
เห็นถึงความรับผิดชอบ ความที่คนไทยเพิ่นน่ะมีจิตสำนึกในการใช้พุ้นเสาไฟฟ้า จะเบิ่งดิ ป๊าด สวนบักม่วงเด้อ้ายนี่
สวนบักม่วง มันมีหลายอย่างหลายแนวนะนี่
เจ้าได้เห็นจังซี่นะบ่าวทอง เจ้านำไปเฮ็ดในอนาคตเจ้าเด้อ
ก็อยากเฮ็ดอยู่ แต่ว่าเฮานี่ก็เฮ็ดบ่ได้แหละ เพราะว่าเฮาบ่แม่นผู้หลักผู้ใหญ่
อ๋อ บ่แม่นผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง ว่าซั่นเถาะ
แม่น เฮาก็เป็นประชาชนตาดำๆ นี่แหละ
พุ้น พุ้น พุ้น
จะเฮ็ดได้จังใด เฮาก็เฮ็ดบ่ได้ดอก
พุ้น พุ้น จะเบิ่งแม่นอีหยังพุ้นน่ะ ข้างนอกพุ้นน่ะ
ป๊าโธ่ นา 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 นา
นาเขาคืองามแท้
นาเขา
พุ้นน่ะ ป๊าดโธ่
โธ่
บางทีน่ะ คนกำลังดำนาเด้ ทองมาทอง
เออ อันนี้นาเขาดำเนาะ อ๋อ ไอ้ดำนานี่ บ่ อันนี้บ่แม่นว่าเขาไปถอนหญ้าบ่
ฮะ
ไปถอนหญ้า
คือสิว่าจังซั่น
อ๋อ เขาถอนหญ้านี่
ถอนหญ้าบ่
เออ ถอนหญ้า
โอ้ย มื้อนี้เดี๋ยวมาเห็นวิถีชีวิตนะพี่น้องเอ๋ยเนี่ย ทางไปนาของเมืองไทย
เออ
และมีเขตชุมชนด้านหน้าบ่าวทอง โอ้ย นี่ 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 พี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวมาเห็นเพิ่นเฮ็ดเป็นช่วงๆ เป็นตอนๆ เด้
แม่น
อ๋อ โธ่
โอ้ย ทางไปนาอีหลีหลอตัวนี้
เป็นหยังนะฮะ บ่าวโบกับบ่าวทองถึงอยากจะมาเบิ่งนะ ถึงอยากจะอวยคักอวยแน่นะ เพราะว่าได้มาเห็นแหละ ในสิ่งที่เฮาบ่เคยเห็นแหละ สิ่งที่เฮา เฮ้ย มันเป็นไปได้บ่จั่งซี้นะ เป็นไปได้บ่ แล้วก็อยากจะนำภาพที่เฮาได้เห็นเนี่ย เอามาออกสู่สายตาพี่น้องเฮาได้เห็นนำ
แม่น
แต่บ่าวทองบ่าวโบเองก็ยังเบิ่งแล้วบ่จุใจ อยากไปเบิ่งอีกเด้
แม่น
ทางไปนาเมื่อกี้ เดี๋ยวข้อยสิขออนุญาตเจ้าเด้อกลับไปเบิ่งอีกเด้อบ่าวทองเด้อ
ไป ไป
ขออนุญาตพี่น้องจักบาทจักคราวก็แล้วกัน
แม่น
ถนนก็งาม น้ำก็ดี บ่าวทองเอ๋ยนะ ถ้าเจ้ามีแนวคิดในการเฮ็ดการสร้างนะ รับรองมีอยู่มีกินทั้งปีเลยเด้อบ่าวทอง
แม่น เอ๋ยนะ เพราะว่าน้ำนี่เขาก็กักเก็บไว้เด้ เขาเจ้ากักเก็บไว้ น้ำ เพื่อหน้าแล้ง
เอ้า
เพื่อการเกษตร
เอ้า ก็เพิ่นมีการบริหารจัดการที่ดี แม่น บ่าวทอง เพิ่นถึงได้กักเก็บน้ำไว้ใช้ตลอดปี
เออ
นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของเมืองไทยเจ้าเบิ่งฝั่งขวาเป็นทุ่งนา
แม่น
ฝั่งซ้ายมือเป็นน้ำ
เป็นน้ำ
ให้มีแนวคิดว่าจะเอาน้ำไปได้จั่งใดฝั่งนั้นน่ะ ให้เจ้าคิดเอง เพราะว่ารัฐบาลหรือว่าหน่วยงานเพิ่นเฮ็ดมาให้แล้วเด้ บ่าวทองนะ นี่เจ้าเบิ่งติล่ะพุ้นน่ะ เสาไฟฟ้ายามกลางคืนนี่ ฮุ่งแจ้งแสงสว่างเลยเด้ เจ้าบ่เชื่อเจ้าก็ลองเบิ่ง แต่ว่าหาว่าข้อยเว้าหมู่เว้า
ไอ้หลอดไฟก็มี แต่ยังเอาโซลาร์เซลล์มาใส่อีก
โอ้โห
เบิ่งติ ทั้งโซลาร์เซลล์ อันนี้เป็นพลังงานของแสงอาทิตย์
พลังงานสะอาด
สะอาด
พลังงานอนาคต
แม่น
นี่แหละคนไทยรู้จักทำ รู้จักบริหาร รู้จักเฮ็ด เพิ่นบ่ได้อยู่ซื่อๆ เด้ สมมุติ นั่นแหละคือสิ่งที่บ่าวโบเองอยากสะท้อน แต่ก็อยากให้เบิ่งว่า นี่คือประเทศไทย เอ้า นี่ทางไปนาเนาะ ทางหน้าเป็นทางหลวงแผ่นดินเนี่ยเด้ บ่าวทองนะ เป็นทางวงแหวนรอบเมืองสุพรรณบุรี
อ๋อ ทางวงแหวน
แม่น
รอบเมืองสุพรรณบุรี
นี่ๆๆ ขออนุญาตพี่น้องเอ๋ยนะ โอ้โห ให้พี่น้องได้เบิ่งเห็นนี่ อ๋อ เสาไฟฟ้าบ่าวทองเอ้ย
สะออนออนซอน
สะออนบ่
นี่เจอทางหลวงแล้วพี่น้องเอ๋ย อันนี้คือทางคอนกรีต โอ้ย
โอ้ย พุ้นน่ะ นี่ เสาไฟจะเบิ่งเด้
นี่คือทางหลวง นี่เสาไฟพี่น้องเอ๋ย
สะดวกสบายขนาดเลยบ่าวทองเอ๋ยนะ
สองข้างทาง
นะ ก็นี่แหละสิ่งที่อยากให้เบิ่ง บ่าวทองจะได้เบิ่งเลยเนี่ย มาพิสูจน์นำข่อยเลยว่านี่คือประเทศไทยของจริง นี่คือประเทศไทยของแท้ พุ้น ชาวนาเพิ่นก็ไถนาอยู่ข้างๆ อยู่เบิ่งเนี่ย เจ้าเบิ่งติล่ะบ่าวทอง
โอ้ นี่ ความอุดมสมบูรณ์เบิ่ง
น้ำก็ดีนะ ไผสิบ่ได้เฮ็ดทุ่งไร่ทุ่งนา เจ้าเบิ่ง
เฮ็ดนาตลอดปี โอ้ย
โอ้ย นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ประเทศไทยเนาะ ไผสิว่าจั่งใด ไผสิว่าจั่งใดนะ บ่าวโบเองก็ถือว่านำเสนอให้ได้เห็นเนี่ย
แม่น
ถึงความอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทย
แม่น
นี่แหละที่เพิ่นบอกว่าประเทศที่น้ำไหลไฟสว่างหนทางสะดวกสบาย บ่าวทอง อ้าว ฝากคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันพี่น้องเอ๋ย ท่านใดที่มักและชื่นชอบในการนำเสนอของบ่าวทองกับบ่าวโบ ก็อย่าลืมไปกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบกับบ่าวทองกันแล้วกันนะบ่าวทองเนาะ
แม่น
มีหยังอยากเว้าอยู่บ่ ฝากช่องฝากหยังก็ว่ากันไป
มีแต่ว่าพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงคลิปโดนนานเติบแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เพราะว่าโทรศัพท์มันก็ฮ้างพี่น้องเอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้นะพี่น้อง ช่องอ้ายน้องเฮาสิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละ
เนาะ
มาก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตามเนาะ
เนาะ บ่าวทองเนาะ
สิ่งที่สำคัญเนาะ
นะ
บ่กดข้ามโฆษณา
โอ้โห
เพื่อเป็นกำลังแรงใจ
ในการเฮ็ดคลิปของพวกเราสองคนนะ บ่าวทองเนาะ
แม่น แม่น
ไป บ่าวทอง ไป
ไป ไป พี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ไป ไปเด้อพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่เด้อ โอกาสหน้าแล้วก็คลิปหน้านะ บ่าวทอง สำบายดี
สำบายดี สำบายดี